โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันในเซิร์ฟ กีวินหรือ Givenz ผมอ่านไม่ออกนะ ผมเรียกว่า Givenz แล้วกัน Givenz ซีนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟแนวเกราะเหล็กนะครับผม ก็ของก็ ปืนอันนี้ ผมน่าจะเป็นปืน50เนาะมันถึกผมลองเอาไปเล่นมาดูละ ก็ประมาณ30เซตครับ แล้วก็มีเซตกล่องนะครับประมาณ8กล่องครับผม แล้วก็ของในร้านค้าก็ไม่มีแล้วครับ ปืนบ้านๆโลบังเกอร์ ก็เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมเป็นเซิร์ฟนี้เป็นแนว rare แล้วก็ no rare มี no rare แล้วก็ rare ด้วยนะครับ ก็เอาง่ายๆเป็นเซิร์ฟของ rare นั่นเอง ก็ของเติมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวละครก็300 บาท วิ่งไว35ถึก10 แล้วก็ มีซองครับปืนสุดโกง150 บาทได้1อันนี้เป็นปืนกลนะ ผมลองไปดูในคลิป แต่ถ้าใครไม่รู้ว่ามันคือปืนอะไรก็ลองไปเลื่อนหาเซิร์ฟคนอื่นดูนะครับ ว่าลองพิมพ์ไปเซิร์ฟเนี้ย ตรงเนี้ยลองพิมพ์ไปแล้วก็ลองมาดูว่าปืนนี้เป็น แต่ที่ผมเห็นนะเป็นปืนกล แล้วก็เติมเงิน50 บาทได้2เซต90 บาทได้4เซต ออกก็ประมาณนี้ครับ ก็เขาไม่ได้จ้างหรือว่าอะไรมานี่แหละคือเซิร์ฟมันสนุกนะ ก็เลยอยากจะเอามาให้ดูกันว่า คือเซิร์ฟมันสนุกจริงๆ ก็เป็นเซิร์ฟแนวหัวเม็ดเดียวนะผม ก็นี่เห็นปะ ประมาณนี้ครับผม นี่อะไรเนี่ย น่าดูดิ <laughs> ก็โอเค นอกเรื่องกันเยอะละ ก็ ตัวละครก็ลืมตัวละครก็แชร์กลุ่มก็ได้ตัวนี้เนาะ5กลุ่ม โอเค ผมเล่นตัวฟรีกัน ตัวกลุ่มแม่งกระจอก ผมมาสายฟรีอยู่แล้ว ก็คนเยอะนะครับ ลองรอประมาณสายๆนะครับผม คนเยอะโพด ก็เดี๋ยวมายิงให้ดูกันแบบ คร่าวๆนะ ไม่อยากให้คลิปมันสั้นเกินหรือว่ายาวเกิน เอาให้มันแบบพอดีพอดีพอ นี่ มันไม่มีใครสู้กูได้อยู่แล้วอ่ะ อย่าเล่นเลยพวกมึงอ่ะ นี่ตัวละคร300ตัวละคร300ตัวละคร300หรอ ตัวละคร300หรอตัวละคร เหี้ย แม่งหลายทางเกิน ก็มีปืนกลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นสไนทีละกระบอกแล้วกัน เดี๋ยวเอากระบอกแรกเลย เป็น SP นะครับ นี่ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ร้องขอไอ้เชี่ยนี่ร้องขอไอ้เชี่ยนี่ร้องขอ ไอ้เชี่ยนี่มันโหดนะ ตัว300หรอโดนสเต็ปมุดหัวไปดิ โดนสเต็ปมุดหัวไปดิ โอ้ย300ก็ตายไปดิ ไอ้เชี่ยนี่แม่ง อ้าว เม็ดเดียว
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
โอ้โห มันนะลองมาเล่นดูเซิร์ฟมันแบบปืนมันยิงรัว จ๊ะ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 เลยนะ สนุกสนุกลองไปโหลดมาเล่นกันดูครับ ก็ต่อไปก็เป็น SP เหมือนเดิมนะครับแต่แค่เปลี่ยนจากเป็น ปืนธรรมดาเอ้ยไม่ใช่ SP R93 กูเรียกผิดได้ไงวะเนี่ย สแมกดาว โอ้ยมึงจะยิงกูทำไมเนี่ย
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
ลองเปลี่ยนเสียงอื่นบ้างดีกว่า แอนนาไม่รู้ว่าเป็นยังไงลองฟังดู เผื่อเสียงนี้ไม่มันนะผม VS ต่อไป VS ข้ามไป VS เลยกูอะ VS ก็น่าจะโกงสุดแล้วมั้งเท่าที่ผมเล่นนะมันสนุกดี สายตุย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  แปะ แจ๊ะ
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
โอ้ ก็มันเล่นถามว่ามันสนุกไหมสำหรับผมนะมันสนุกถ้ามันแบบกระโดดเหมือนนิวซีนะมันจะสนุกโคตร อันนี้ลงไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเซตแร ผมเคยเอาลงแล้วมันลงไม่ได้เนาะ เฮ้ยเราเล่นมา ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ เซตไม่ใส่ อ้าว
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
โอ้ไอ้เหี้ยนี่มันตีกันนะ ก็อาจจะไม่คมนะเพราะว่าเพิ่งแบบตื่นมาก็อัดคลิปเลย ไม่รู้ว่าดีดอะไรเหมือนกัน ดูไอ้เหี้ยนี่ดูไอ้เหี้ยนี่ สมเพศเวทนา สมเพศเวทนามัวไอ้เหี้ย ดู อุ้ย
หมาสีแมวเอ้ย
อุ้ย มันยิงทะลุโล่เลยเหรอวะ ส่วนนี้ไม่เหมาะคนดู เดี๋ยวแต่เบอร์นี้ก็เหมาะนะมันลงมาไม่ต้องใส่อะไรมากแค่ปึ้ง ปึ้ง เฮ้ยทำไมเชี่ยนั่นมันยิงปืนลวงวะ
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
โอ้ยเชี่ยนี่โหดจัด เพราะผมเพิ่งมาเล่นใหม่ตื่นมาก็อัดคลิปเลยก็ฝีมือมันก็กระจอกกระจอกหน่อยไม่ค่อยได้วอร์มอะไร ลองมาโหลดมาเล่นกันดูสนุกสนุกครับสนุกจริง สะบัด ไอ้เชี่ยนี่มันลุมกูเอาเชี่ยนี่ติดบังเกอร์บัก เอาจัดการมันดิพวก กูจะแตกกูละไอ้เหี้ย เบิ้ลตัว
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
ไอ้เหี้ยบาคาร่าแม่งโหดจริงดูดิ ก็อาจจะมีเสียงหลอนๆนะดังจี๊ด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 เสียงอะไรก็ไม่รู้ดัง เชี่ยหลายทางเกิน โอ้ย motherfucker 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 โอ้ยฝีมือมันมาแล้วว่ะ มันกลับมา comeback อิสราเอล วู้ เกิน มันพูดอะไรไม่รู้มันน่าจะด่ากูแหละว่ากูตั้งบังเกอร์บัคใส่มัน โอ้ยมันมาแล้ว เออมึงจัดการมัน
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
นี่ ดูลูกน้องกูดูจัดการมันเอามึงตีกันเหรอวะไอเวน จบแล้วมึงตีกันเนี่ย มาดิ motherfucker ปืนยิงตรงนะผมพูดเลยว่าปืนยิงตรงด้วย มันก็เลยเล่นง่ายด้วยนะ โอ้ย มันไม่มีปัญหาสำหรับคนเล่นเซิร์ฟนี้ละโอ้ยเม็ดเดียว เฮ้ย อย่าเพิ่งปั๊ม
หมาสีแมวเอ้ยหาแดก
เกินไป สนุกนะสนุกจริงๆคือหัวเม็ดเดียวแล้วตัวมันอาจจะวิ่งไวกว่าเราแต่หัวเม็ดเดียวเหมือนกัน ชอบแนวเซิร์ฟนี้แล้วกดเสียงก็ดังจิ๊ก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 ไม่รู้คือเสียงเฮียอะไร โอ้ยเฮียนั่นหัวหลุด ปง ปงเห็นตีมันละ โอ้แตกไปดิ
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มลิงก์อะไรไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเล่นอีกสักหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวทำไฮไลท์มาให้ชมกันเลยรอชมได้เลยคลิปใหม่ ก็อันนี้โปรโมทแบบไม่คิดอะไรมาก ก็เขาไม่ได้จ้างเขาไม่ได้ส้นตีนอะไรเลย
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
คืออยู่ดีๆกูก็ตื่นมากูก็นึกอะไรไม่ออกกูไม่มีคลิปด้วยล่ะกูก็อยากจะทำเซิร์ฟให้แบบมันมีคนเยอะๆขึ้นนะเนาะ ก็ลองเชิญเพื่อนๆมาเล่นกันดูครับเซิร์ฟนี้ลองชวนเพื่อนมาดูหัวเม็ดเดียวนะครับปากแซบ
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
โหยโหดจัด นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีนี่ครับผม เฮีย no bunker bug แบนทุกทีไอสัตว์กูบังเกอร์บักมาแล้วอ่ะไอเวน แตกแน่
หมาสีแมวเอ้ย
โหดจัด ผมรู้ว่าพูดอะไรนะถ้าผม โดนแบนก็อาจจะไม่ได้เห็นชื่อนี้นะ เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเนี่ย โดนแบนก็ถ้าจะสมัครก็ไปสมัครกับทางแอดมินนะครับผมพอดีว่ามันสมัครไม่ได้ก็1เฟสต่อ1 ID นะ ลืมบอก สวย มันตีกันในเวน โอ้ยเหี้ยหลายตัวเกิน
หมาสีแมวเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่เก็บหมดไอ้เหี้ยนี่เก็บหมดไอ้เหี้ยเอาจัด เหี้ยคนในเซิร์ฟแม่งตีกันทุกคนเลยมั้งนะเหลือกูน่ะไม่มีตี ก็เปล่า โอ้เบิ้ลตัวอีกแล้ว เวน แต่บางทีมันก็มีฟุกนะแบบไอ้เหี้ยอยู่ดี โดนได้ไงวะ ก็เดี๋ยวปะร้านนี้ไปละ
หมาสีแมวเอ้ย
ก็โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะก็แนวทางเล่นก็ประมาณนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็มีเซิร์ฟเลยสนุกสนุกเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับผมก็ไปละ ก็อย่าลืมโหลดกันมาเล่นนะครับสมัครได้ที่แอดมินนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอดมินไว้ใต้คลิปนะครับโอเคก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
Bitch, I wanna party like Chris Farley. Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.